นวัตกรรมใหม่แบบ New Normal นะคะ จะดีแค่ไหนถ้าเรามีคาร์ซีทที่สามารถ carry on ไปกับเราได้ทุกพื้นที่ค่ะ จะมา unbox Welldon รุ่น Cocoontrip สวัสดีค่ะแม่แม่นวัตกรรมใหม่แบบ New Normal นะคะ จะดีแค่ไหนถ้าเรามีคาร์ซีทที่สามารถ carry on ไปกับเราได้ทุกพื้นที่ค่ะ อย่างรถเข็นนะคะ เราก็ยังมีรถเข็นส่วนตัวของเรา แล้วคาร์ซีทล่ะคะ เราก็ต้องมีคาร์ซีทส่วนตัวที่แบบว่าไม่ต้องไปเช่าคาร์ซีทสาธารณะที่ไหนเลย จะดีแค่ไหนถ้ามีคาร์ซีทส่วนตัวด้วย ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เราจะมา unbox Welldon รุ่น Cocoontrip ค่ะ รุ่น Cocoontrip ที่เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับน้องวัย 3 ถึง 12 ปี หรือวัยแห่งการเรียนรู้นั่นเองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดีกว่าค่ะ รู้สึกว่าผิดคาดนิดนึงนะคะ คิดว่าคาร์ซีทขนาดเล็กเท่านี้จะมีน้ำหนักเบา แต่แบบถือว่าหนักพอสมควรเลยนะคะ คือเดาว่าน่าจะเป็นเพราะวัสดุของเขาที่อาจจะแบบแข็งแรงก็เลยทำให้มีความหนักนะคะ โหดูดีไซน์ดูเท่มาก เหมือนกับเป็นกันกระแทกของตัวของเขาเลย คือด้านในเวลาที่ลูกนั่งคาร์ซีทก็จะสัมผัสบริเวณนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ support ช่วยปกป้องด้านในกลาง เนี่ยค่ะเขาจะมีตรงนี้ กดปุ่มแล้วก็ดันขึ้นโอ้วัสดุเขานะคะ เป็นนวัตกรรมวัสดุแบบพิเศษนะคะ ที่แอนตี้ไวรัสและแบคทีเรีย แล้วก็กันน้ำได้อย่างดีเลยนะคะ ในกล่องเขาจะมีคู่มือให้นะคะ เป็นคู่มือที่แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ นี้จะมีตัวนำร่อง ISOFIX นะคะ แล้วก็ที่เสียบเบาะ ตัวปีกเนี่ยก็สามารถปรับได้นะคะ ปรับได้แบบอิสระเลย ที่สำคัญเนี่ยเบาะนุ่มมากนะคะ ปกติแล้ว booster ทั่วๆไปเนี่ยเบาะจะไม่นุ่มขนาดนี้นะคะ นี่นุ่มมากเลย ถ้าเกิดว่าน้องน้ำหนักเยอะๆอย่างเงี้ยสามารถนั่งได้โดยที่ไม่เมื่อยเลยนะคะ ติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX นี่ คือไม่สงสัยแล้วนะคะว่าทำไมหนักเพราะว่า ISOFIX เขามีความหนาและแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แค่เราดึงนะคะ ISOFIX ก็จะดันออกมาแล้วนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาผ่านมาตรฐาน R129 ด้วย ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงที่สุดในโลกนะคะ ก็คือเขามีการทดสอบการกระแทกนะคะ การชนด้านข้างและด้านหน้าด้วยค่ะ ปรับระดับได้ 7 ระดับง่ายๆเลยค่ะ กดปุ่มด้านหลังพร้อมกับดึงขึ้นค่ะ นะคะ สามารถปรับได้หลายระดับนะคะ ปรับเอนได้ 4 ระดับนะคะ การปรับเอนนะคะ ก็จะเป็นปรับเอนแบบอิสระค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีช่องระบายอากาศค่ะ เวลาน้องนั่งก็จะไม่ร้อนหลังนะคะ ส่วนวิธีการติดตั้งนะคะ เราก็เพียงแค่ดันตัว ISOFIX นะคะ เข้ากับช่อง ISOFIX ของรถยนต์ได้เลยค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีรถยนต์ที่สามารถติดตั้งระบบ ISOFIX ได้ ก็สามารถที่จะติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX ร่วมกับเข็มขัดนิรภัยรถยนต์ได้ หรือคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่รถยนต์ไม่สามารถติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX ได้นะคะ ก็สามารถที่จะติดตั้งด้วยเข็มขัดนิรภัยรถยนต์ได้เลยนะคะ สีนะคะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี blue สี grey และสี red นะคะสำหรับราคาอยู่ที่ 8,950 บาท ราคานี้ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ มาพร้อมกับรับประกัน 2 ปีเต็ม และยังมีโปรโมชั่นเปิดตัว โปรโมชั่นดีๆ อีกมากมายจากผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยนะคะ แอบกระซิบบอกเลยว่ามีลดครึ่งราคาอย่างแน่นอนค่ะ